จริงๆแล้วเรื่องของการสนับสนุนนวัตกรรม แล้วก็การทำวิจัยพัฒนาซึ่งในที่สุดแล้วก็ จะนำไปสู่นวัตกรรมเนี่ยเป็น ประเด็นที่อยู่ในนโยบาย BOI มาหลายปีแล้วนะคะเรามีการให้สิทธิประโยชน์เป็นพิเศษ ทั้งในกรณีที่เป็นโครงการวิจัยพัฒนานะคะแล้วก็มีทั้ง ในกรณีที่บริษัททำ in-house R&D นะคะก็มาขอสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมได้นะคะในหมวดประเภทกิจการทั้งหมดที่เราให้ส่งเสริมอยู่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในบางประเภทกิจการนะคะก็มีการกำหนดเงื่อนไข เป็นพิเศษอีกนะคะอย่างเช่นกิจการเครื่องมือแพทย์เนี่ยเรากำหนดด้วยซ้ำนะคะว่าถ้าเครื่องมือแพทย์ โครงการใดนะคะที่เอาผลงานวิจัยพัฒนาของภาครัฐไปใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ย จะได้สิทธิ์เป็นพิเศษได้สิทธิ์สูงสุดนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายมาตรการที่ทั้งหมดเนี่ยต้องการที่จะนำไปสู่ นวัตกรรมนะคะนอกจากเครื่องมือทางภาษีแล้วนี่ก็ยังมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ อยู่ในความรับผิดชอบของ BOI ก็คือพรบเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะอันนี้ก็เป็นพรบที่มีการให้เงินสนับสนุนล่าสุดนะคะก็มีเราก็พยายามออกพวกมาตรการเฉพาะออกมานะคะเพื่อเป็นเหมือนกับเป็นแทร็กพิเศษให้ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่ ผู้ประกอบการนะคะเอางานวิจัยภาครัฐเนี่ยไปใช้ในเชิงพาณิชย์ก็สามารถที่จะมาขอเงินกองทุนเพิ่มขีดได้แล้วล่าสุดก็มีเพิ่มเติมมาตรการพิเศษออกมาก็คืออุดหนุน พวกสตาร์ทอัพนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มสตาร์ทอัพที่ได้เคยได้รับเงินทุนจากแหล่งอื่นมาแล้วนะคะเพราะเรามองว่าการสนับสนุนสตาร์ทอัพเพื่อให้เกิดนวัตกรรมเนี่ย ควรที่จะเป็นการสนับสนุนที่ ตลอดเรียกว่าชีวิตหรือตลอด journey ของสตาร์ทอัพนะคะเพื่อให้เขาสามารถก้าวจาก stage หนึ่งไปถึงอีก stage หนึ่งได้อันนี้ก็เป็น นโยบายเป็นเครื่องมือที่ทาง BOI มีอยู่แล้วก็ได้บางนโยบายบางมาตรการก็ใช้มาเป็นเวลานานหลายปีแล้วพอสมควรค่ะบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องใหม่ค่ะ จริงๆแล้วมีโครงการที่น่าสนใจมาขอส่งเสริมที่เป็นบริษัท สตาร์ทอัพบ้างเป็นบริษัทขนาดเล็กบ้างนะคะในช่วงที่ผ่านมายกตัวอย่างเรามีหลายโครงการนะคะที่ได้เงินสนับสนุนจาก NIA มาแล้วเนี่ยแล้วเสร็จแล้วพอเขาถึงระดับหนึ่งเขาโตไปอีกระดับหนึ่งเขาขยายกิจการก็มาขอ BOI นะคะก็มีหลากหลายกิจการแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มพวกเกี่ยวข้องกับเกษตรนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกแพลตฟอร์ม Big Data อย่างเช่นบริษัท Recult อันนี้ก็ได้ BOI ด้วยเข้าใจว่าก็ได้เงินอุดหนุนจาก NIA ด้วยนะคะบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มนะคะที่ทำทั้งเรื่องของ Recombinant protein นะคะแล้วก็กำลังทำเรื่องวัคซีนด้วยนะคะ Meticuly นะคะที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ implant ต่างๆซึ่งทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการลงทุนหรือว่าเป็นกิจการที่ output ของเขาจะช่วยตอบโจทย์ ที่สิ่งที่เป็น pain point ของประเทศไทยได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สาธารณสุขนะคะเรื่องเกษตรโดยเฉพาะยิ่งเราต้องการปรับปรุงประสิทธิภาพภาคเกษตรนะคะเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่า มันเป็น อะไรที่หน่วยงานต่างๆที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเรา สามารถที่จะร่วมกันสนับสนุนได้แล้วก็เขาสามารถที่จะสร้าง output ที่จะตอบโจทย์ ที่เป็นปัญหาของประเทศได้ค่ะ แน่นอนค่ะเรื่องนวัตกรรมนี่เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วทุกประเทศนะคะ หลายประเทศที่เราเห็นว่าเขาพัฒนาก้าวหน้าไปก็เพราะว่าสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นนะคะอันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่านวัตกรรมเนี่ยมันนำมาซึ่งความสามารถในการแข่งขัน เราเองเนี่ยเจอกับประเทศไทยเนี่ยผ่าน stage ของการพัฒนาเศรษฐกิจมาหลายช่วงแล้วก็อาจจะมีพวกนโยบายที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเรียกว่าหลายทศวรรษที่ผ่านมาก็ได้ก็คือว่าการส่งออกยังเป็นสาขาเศรษฐกิจที่เรา ต้องพึ่งพาอยู่มากเพราะว่าตลาดในประเทศเราไม่ได้ใหญ่ ขนาดที่เราจะพึ่งพาตลาดในประเทศอย่างเดียวได้นะคะฉะนั้นความสามารถในการแข่งขันของเราส่วนหนึ่งก็คือความสามารถในการแข่งขันในการส่งออก นะคะสินค้า เราต้องมีสินค้าใหม่ๆออกมานวัตกรรมเป็นโจทย์ที่สำคัญนะคะว่าเราจะรักษาความสามารถในการแข่งขันได้อย่างไร ไม่ใช่เฉพาะสินค้าใหม่จะเป็นนวัตกรรมใน process การผลิต ก็ได้ทำให้เรามีต้นทุนที่ถูกลงนะคะคุณภาพสินค้าที่ดีขึ้นนะคะส่วนเรื่องนวัตกรรมกับการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาสังคมปัญหาสิ่งแวดล้อมอันนี้ชัดเจนนะคะ เราจะเห็นว่าหลังๆเราจะเริ่มเห็นพวกสตาร์ทอัพที่มีนวัตกรรมออกมาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างเช่น การรีไซเคิลพลาสติกการนำ เศษอาหารที่เหลือนะคะ food waste ที่มาจากทั้งภาคการผลิตโรงงานอาหารหรือว่ามาจากภาคบริการอย่างเช่นโรงแรมเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยการเอานวัตกรรมมาใช้นะคะทำอย่างไรที่จะก่อให้เกิดโอกาสที่จะเอาของเหล่านี้มาใช้ฉะนั้น นวัตกรรมเป็น เรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญนะคะที่จะไข ปมปัญหาต่างๆที่เรามีในหลากมิติได้อยู่แล้วนะคะอันนี้ชัดเจนนะคะว่าประเทศทุกประเทศในโลกนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้อง พยายาม รวบรวมสรรพกำลังมาสนับสนุนเพื่อให้เราสามารถที่จะแข่งขันได้ค่ะ เนื่องจากว่า BOI เองอาจจะไม่ได้ดูแลเรื่องนวัตกรรมเป็นการเฉพาะนะคะ แต่ว่าเป็นประเด็นที่สำคัญเวลาเราวางนโยบายหรือออกมาตรการนะคะ ก็มองว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าตอนนี้ประเทศไทยเป็นอย่างไร เราก็คงจะต้องไปเปรียบเทียบกับ ประเทศอื่นๆนะคะ ถ้าดูง่ายๆเนี่ยอาจจะดูจาก ตอนนี้ที่เป็น benchmark ที่ใช้กันโดยทั่วไปก็คือ Global Innovation Index ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยล่าสุดนี้เราอยู่อันดับที่ 43 นะคะ ก็ยังต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศนะคะ อย่างเช่นมาเลเซียเขาอยู่ 35 นะคะ แต่ก็ยังดีกว่า อาเซียนที่เหลืออีกหลายประเทศ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะเห็นได้ว่าอันดับก็ใกล้ๆเคียงๆกัน อย่างประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามเนี่ยอยู่ 44 นะคะ เรียกว่าหายใจรดต้นคอเราอยู่นะคะ อยู่ห่างไปแค่อันดับเดียว ให้เห็นว่าการแข่งขันตรงนี้ในการสู่นวัตกรรมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านเราอาจจะ ดูว่าเขาเป็น emerging economies แต่เขา ก็สามารถไปได้อย่างก้าวกระโดดนะคะ เราก็วางใจไม่ได้ ตรงนี้ค่ะ เรามองว่า เรายังอาจจะ อยู่ต่ำกว่าศักยภาพเรานะคะ เรายังมีโอกาส ที่จะไปได้มากกว่านี้นะคะ ถ้าจะให้ประเมินว่าถ้าเราดูจาก Index เป็นตัววัดนะคะ ว่าใช่เราดีขึ้นแต่เรายังไปได้ดีกว่านี้ค่ะ จริงๆแคมเปญนวัตกรรมประเทศไทยเนี่ยเป็นแนวคิดที่ดีมากนะคะ เพราะว่า บ้านเราอาจจะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีเรียกว่า ในแง่ของ innovation policies โดยเฉพาะเราอาจจะยังไม่มี นะคะ เพราะว่าแต่ละหน่วยงานก็จะไปคิดนโยบายของตัวเองนะคะ แต่ที่เป็นนโยบายกลางเนี่ย ที่เรียกว่าทุกคนมาสอดประสานแล้วไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นชัดเจน ครั้งนี้ถ้ามีแคมเปญนวัตกรรมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะว่าเราสามารถที่จะ ผสานผนึกกำลังของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ เพื่อจะได้เดินไปพร้อมกัน เพราะว่า นวัตกรรมกลายเป็นคำติดปากนะคะ แต่ว่าจะทำอย่างไรให้เกิดขึ้นจริง อันนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่าต้องอาศัยพละกำลังกันมากพอสมควร แล้วก็เป็นสิ่งที่ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำแล้ว ค่ะเรื่องการผสานกำลังผนึกกำลังกันระหว่าง องค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ เพราะทุกวันนี้ต่างคนต่างเดินอาจจะทำให้เราเดินไปถึงช้า แต่ถ้าเรา ร่วมกันเดินไปในทิศทางเดียวกันทำให้เราถึงที่หมายเร็วขึ้นนะคะ สำหรับความร่วมมือระหว่าง BOI กับ NIA เนี่ยก็ทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้วพอสมควรนะคะ มีตัวอย่างนะคะอย่างเช่น เรื่อง Smart Visa Smart Visa นี่เราเริ่มใช้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2561 นะคะ ก็ผ่านมา ประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ ก็ ถามว่าเราทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะไม่ใช่เฉพาะ NIA ด้วยซ้ำนะคะ ทำกับหน่วยงานต่างๆในสังกัดของอว.หลายหน่วยนะคะแต่กับ NIA เนี่ยชัดเจนว่าเราทำงานร่วมกันในเรื่องของการส่งเสริม สนับสนุนอำนวยความสะดวกให้กับคนต่างชาติที่จะเข้ามาทำ เข้ามาเป็นสตาร์ทอัพในประเทศไทยนะตรงนี้ อันนี้ก็ทำงานร่วมกันมาแล้วก็ในเรื่องของ Deep Tech นะคะอย่างที่เรียนไป ในตอนต้นว่า ผู้บริษัทสตาร์ทอัพที่ เป็น Deep Tech Startup ที่ได้รับเงินสนับสนุนจาก NIA เนี่ยก็มาต่อยอดที่ BOI นะคะมาขอส่งเสริมที่ BOI ตรงนี้ก็เป็นงานที่เรา รับลูกต่อกันแล้วก็ได้หารือกับท่านผอ. NIA ว่า อยากจะให้ทาง NIA สมมุติว่าบริษัทที่ได้รับการอุดหนุนจาก NIA เสร็จแล้วก็มาต่อยอดถ้าเขาจะ scale up เขาจะทำกิจการใหญ่ขึ้นนะคะ ประสงค์จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้มาต่อยอดที่ BOI ส่งต่อมา BOI ได้เลยนะคะเรากำหนด contact point ที่ชัดเจนว่าจะได้อยากจะปรึกษาหารือเรื่อง BOI นะคะจะทำยังไงก็ส่งมาที่เจ้าหน้าที่คนนี้ได้เลยเพื่อจะได้ รับลูกต่อกันได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็เราสามารถจะสนับสนุนเขาได้เต็มที่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของประเด็นเรื่องนโยบายมาตรการต่างๆนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าทาง NIA ต้องการที่จะสร้างที่เราเรียกว่าย่านนวัตกรรมนะคะซึ่งตรงนี้ก็คงจำเป็นจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือทางภาษีมาสนับสนุนเพื่อดึงให้ ผู้ประกอบการเข้าไปอยู่ในพื้นที่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กำลัง ดำเนินการกันอยู่นะคะก็คาดว่าในอนาคตเราคงมีความร่วมมือเพิ่มเติมไปจากที่เป็นอยู่ อีกเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องนวัตกรรมคงเป็นเรื่องที่ยังมีหลายอย่างที่ต้องทำต่อไปค่ะ เครือข่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วก็ ในประเทศไทยเนี่ยมีหลายหน่วยงานหลายองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนทำเรื่องนวัตกรรมอย่างที่บอกค่ะนวัตกรรมได้กลายเป็นคำติดปาก แต่ว่าทำอย่างไรที่เราจะ translate คำติดปากเนี่ยให้มันเกิดผลในทางปฏิบัติจริงๆนะคะการเกิดเครือข่ายในลักษณะนี้เนี่ยก็จะทำให้การทำงานร่วมกันเนี่ย มีความสะดวกแล้วก็มีความชัดเจนว่าเรามีเป้าหมายเรามีโจทย์แบบนี้เราจะไปสู่เป้าหมายนี้อย่างไรร่วมกันนะคะน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะแล้วเข้าใจว่ามีหลายองค์กรมากเลยสนใจที่เข้าร่วมเครือข่ายนี้นะคะซึ่ง BOI ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยเราก็ยินดีที่จะทำงานร่วมกับ องค์กรอื่นๆนะคะเพื่อที่จะ สร้างให้เกิดนวัตกรรมเรียกว่าอย่างมีนัยสำคัญมากขึ้นในประเทศไทยนะคะแล้วก็หวังว่า เราสามารถที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการยกระดับการจัดอันดับนะคะ Global Innovation Index ของเราดีขึ้น เข้าใจว่าตั้งเป้าว่าจะได้อยู่ใน Top 30 ภายในปี 2573 นะคะ ซึ่งเรามีศักยภาพเพียงแต่ว่าเราต้องดึงศักยภาพอันนั้นให้เกิดผลในทางปฏิบัติ ซึ่งเชื่อมั่นว่าเครือข่ายเนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องนี้อย่างมากค่ะ อย่างที่เรียนไปในตอนต้นนะคะว่า BOI เนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีเครื่องไม้เครื่องมือสนับสนุนอยู่หลายอย่างนะคะ ฉะนั้นมั่นใจเลยว่าการเข้าร่วมเครือข่ายนี้นะคะ แล้วด้วยที่ว่าเรามีเครื่องมือที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือทางภาษีนะคะ ทั้งการยกเว้นภาษีเงินได้นะคะสำหรับรายที่มาขอส่งเสริมนะคะ ยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเงินอุดหนุนที่มาจากเงินกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เครื่องมือเหล่านี้แน่นอนว่าเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนหรือว่าการผลักดันให้เกิดนวัตกรรมค่ะ